สิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมจ้า อ่า การเงินการงานนะคะ อ่า เหรียญขึ้นเยอะ ธาตุดินสวยนะคะ <laughs> ธาตุดินสวย อ๋อ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นี่บุญเก่าเยอะนะคะ อายุสี่สิบไปแล้วนะคะ ชะตาชีวิตจะสุขสบายนะคะ จะได้เป็นคุณนายนั่งชี้นิ้วนะ บุญเก่าเยอะ ฐานบุญเก่าดีนะคะ ราศีสิงห์ โดยเฉพาะสำหรับท่านผู้หญิงนะนะคะ ดวงจะได้เป็นคุณนายนะคะ อายุสี่สิบไปแล้วนะคะ ฐานดวงดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงว่านะคะ คุณมีบุญเก่านะคะ อ่า ฐานดวงดีนะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ อ่า วันที่ยี่สิบเก้านี้เลยนะคะ ยี่สิบเก้านี้นะ ให้ระวังความขัดแย้งในสายงานหรือความคิดไม่ตรงกันนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานสำหรับท่านที่ทำงานกงสีนะคะ งานครอบครัวนะคะ อ่า การงาน การเงินดีนะ การเงินดีแต่ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นในสายงาน คนอาจจะ อ่า ความคิดเห็นไม่ตรงกัน งานเข้าเยอะ งานหนักจนเหนื่อยจน เอ่อ คุยกันจะไม่รู้เรื่องแล้วแหละนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานกับคนรักหรือครอบครัวหรือทำงานกับ เอ่อ เป็นงานกงสีนะคะ อ่า เจ้าของดวงชะตานะคะ บุญเก่าเยอะนะคะ อ่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทำบุญมาเยอะจะส่งผลให้คุณนะคะ มีเงินเก็บ มีเงินก้อนนะ รู้จักใช้เงินแล้วก็มีสติในการใช้ตังค์ด้วยนะคะ ตำแหน่งแฟน ตำแหน่งแฟน อ่า แฟนของคุณสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นห่วงเป็นใยรักใคร่กันดี แต่ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่การทำงานหรือไม่ก็เขากำลังศึกษาในสิ่งที่เขาทำอยู่นะคะ อยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะต่างคนต่างคุยกันน้อยลง ตัวคุณเอง ตัวคุณเองก็จะอยู่กับการดูแลครอบครัว ดูแลคนแก่ในบ้าน ดูสัตว์เลี้ยง ดูการเงิน ดูครอบครัวนะคะ ส่วนแฟนคุณก็ อ่า เป็นห่วงเป็นใย แต่ก็คุยกันน้อยลงนะคะ เหมือนอยู่กัน เอ่อ อยู่กันแบบมีความผูกพันกัน แต่มันจะไม่หวานแล้วเนาะ ความรักจะไม่หวานแล้วนะคะ ตำแหน่งแฟนคุณนะคะ เรื่องสุขภาพเขาอาจจะ อ่า ให้ระวังเรื่องสุขภาพแฟนคุณด้วยนะคะ อ่า ขับรถขับราอย่าขับเร็วเนาะ ตำแหน่งแฟนนะคะ ดวงมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ แฟนคุณนะคะ สำหรับราศีสิงห์นะ ขับรถขับรานะคะ ให้ระวังกลางค่ำกลางคืนเนาะ อ่า ความในใจของคุณช่วงนี้นะคะ อ่ คิดแต่เรื่องสร้างครอบครัวนะคะ ต้องการเงินสักก้อนนะคะ ไว้ดูแลคนในบ้านเนาะ ดูแลครอบครัวให้มีความสุข ตำแหน่งบ้านนะคะ คุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางดูแลบ้านดี อยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวมีความสุข มีโชคมีลาภ ตำแหน่งบ้านให้โชคนะ สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะ รู้สึกว่านะคะ ท่านอาจจะมี ความไม่สบายใจลึกๆ แต่เก็บไว้คนเดียวนะ อาจจะมีคนที่พูดให้คุณไม่สบายใจ แล้ว คนคนนั้นเขาก็เหมือนจากเดินจากคุณไปแล้วนะคะ สร้างสร้างความเจ็บใจไว้ให้คุณนะคะ หรือไม่ก็ตัวเราเองก็สามารถไปพูดให้คนอื่นเสียใจได้นะนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้ให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะ บางทีคำพูดเราอาจจะไปทิ่มแทงคนอื่นก็ได้ หรือไม่คนอื่นก็สามารถทิ่มแทงเราได้เช่นกันในทางกลับกันนะ แต่ดวงชะตาของคุณนะคะ ภายในวันที่ห้านี้นะคะ ชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่สบายใจนะคะ สิ่งที่เราเฝ้ารอจะสมหวังนะ จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆจะเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีจะหมดไปนะคะ ท่านราศีสิงห์นะคะ ดวงคุณขยับตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปนะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านด้วยความสามารถของคุณนะคะ อ่า คำพูดคำจานะคะ คุณมีจิตวิทยาในการพูด คำพูดของคุณจะได้งานเพิ่มงานเสริมงานจะเข้าเยอะด้วยคำพูดของเราจะมีโทรศัพท์เข้ามานะคะ อ่า คุยเรื่องงานทั้งวันเลยนะคะ ท่านราศีสิงห์ทุกวันนี้นะ งานที่คุณรอจะสำเร็จนะคะ ช้าๆแต่จะสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณรอเงินรองานนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จภายใน อ่า ไม่เกินเก้าเดือนนะคะ ใบนี้นะคะ ดี ดีตรงที่ว่าสำเร็จแต่ช้าหน่อยนะ สำหรับ คนที่ไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะก็ ควรจะ งดก่อนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งคู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ไม่สดใสเนาะ ถ้าคุณเจอคุณอาจจะเจอคนที่ เจอคนที่เขาบ้านแตกมา ไม่รู้ว่าเขาจะเลิกกันจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุยขำๆไปก่อนสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอพ่อม่าย แต่เขาโสดจริงหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้ มันต้อง อ่า ดูก่อนนะคะ แต่ทุกอย่างจะขยับไปทางที่ดีนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้วให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาการขัดแย้งกันจะทำให้ อ่า ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น หรือไม่ก็ตำ ตำแหน่งแฟนคุณอาจจะเจ็บป่วยนะคะ อ่า วันที่ดีของคุณนะคะ วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ สามสิบ วันที่หนึ่งนี่งานจะเข้าเยอะมากนะคะ หรือก็มีโอกาส อ่า มีโชคมีลาภด้วยนะคะ ตำแหน่งบ้านให้โชคนะ หรือไม่ก็ตัวท่านเองนะคะ อ่า อายุเรานะคะ เป็นสื่อนำโชคด้วยเช่นกันนะ วันที่ไม่ดีของคุณคือวันที่สี่นะคะ ให้ระวังคำพูดคำจาแล้วก็เอ่อ อ่ะนอกนั้นดีหมดเลยนะคะ วันที่ระวังแค่วันที่สี่นอกนั้นอ่ะถือว่านะคะไปได้นะคะ หยิบลอตเตอรี่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าวันที่ อ่า วันที่หนึ่งได้ค่ะ วันที่หนึ่งหยิบลอตเตอรี่ได้นะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะ อ่าสีนำโชคของคุณนะคะ สีแดงเนาะสีน้ำเงินนะคะ เกี่ยวกับการเงินให้ใช้สีแดงหรือสีน้ำเงินหรือสีดำได้นะคะ อ่าเกี่ยวกับ อ่าไปกินไปเที่ยวหาความสุขกับแฟนใส่สีฟ้าเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่มีนัดทานข้าวกับครอบครัวเนาะ อ่าก็สีฟ้านี่เหมาะนะคะ มีความสุขนะคะร่มเย็นนะ แต่คำพูดของคุณจะสร้างรายได้เข้าบ้านนะคะ คุณจะมีงานเข้ารัวๆเลย แต่ให้ระวังความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องสายงาน นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ อ่าสัปดาห์สุดท้ายของคุณถือเป็นสัปดาห์ที่ดีเลยทีเดียวนะ ท่านราศีสิงห์นะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆนะ